มันจะมีอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มเป็นอัลบั้มประกอบละครเวที ในอัลบั้มเนี้ยมันมีรายชื่อหนึ่งเพลงครับ ชื่อเพลงว่าเออสิ่งเดียว
สิ่งเดียวว่า
ใครร้องเพลงนี้จริงๆใครร้อง
พี่ตูนครับอธิวราคงมาลัย
พี่ตูน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดปกเทป เก้าสิบ People ครับผม
เย
เย่
เอ
้ อีพี สามนะฮะตอนนี้นะครับ
สาม อี พีแล้ว
เย
สามอี พี แล้วรายการเปิดปกเทป
้
เก้าสิบ People รายการที่ทำให้คุณฟังเพลงได้อินขึ้นสนุกขึ้นพร้อมเรื่องราวหลังปกเทปที่คุณอาจไม่เคยรู้
แน
เย่
นะ
คุณอ่านตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับอ่านตรงนี้เลยครับ คิดเองลืมเอง
แสดงว่าเราทำการบ้านมาดีแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนเพราะว่า
โอเคครับ
ครับ
เราอยากให้รายการเราเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คือเข้มข้นมากครับ เพราะว่า
ยังไงบ้างครับพี่
รายการเราชื่อชนครับ
ชื่อชนไป
ชื่อชนแล
ชื่อชนแล้
แล้ว
้ว
วครับผม พอดีว่ามีอีกหนึ่งรายการชื่อรายการเปิดปกเทปเหมือนกัน
อ่า
ถ้าใคร search ใน YouTube ก็จะเจอ
ครับผม
ซึ่งเขามาอีก สาม สี่ อี พี แล้วเจ้าของรายการคือพี่บิ๊กเสถียรก็ผมก็เลยโทรไปคุยเขาก็
โอเคแล้ว อ่าเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยดีนะ
ต่างคนต่างช่วยกัน
ใช่
ต่างกัน
ดูรายการเราเสร็จก็ไปดูรายการของ
อ่า
พี่บิ๊
พี่
ใช่
กด้วย
เขาด้วย
ของพี่บิ๊กก็จะเป็นแนวแบบแต่ลึกกว่าเราอายุคไมโคร
ที่แบบที่เห็นไปนะ
นูโว
อะไรเงี้ยล่าสุดก็มีไฮด้าอะไรเงี้ยก็จะลึกไปแบบประมาณนั้นนะครับ
อืม ดูไข่ป้าของเราเสร็จแล้วก็ไปดูไฮด้าตรงนู้นได้ด้วยนะ
ไปดูไฮด้าอ่าใช่ใช่ใช่อ่าครับสำหรับ อี พี นี้ศิลปินที่อยากจะมาเปิดปกเทปนะครับเขาเรียกว่านี่คือที่หนึ่งของประเทศไทย
ณเวลานี้
ณเวลานี้
เป็นแฟนมหาชนดีกว่าเนอะ
ใช่อันนั้นก็คือ Bodyslam นั่นแหละพี่ตูน Bodyslam หรือก่อนหน้าวงก่อนคือพี่ตูนวงละอ่อน ซึ่งเราก็จะเปิดปกเทปวงละอ่อนครับผม
อ่า
ไม่ต้องกลัวเสียตังค์เธอฟังฉันเอาไว้ มีแต่ตัวมาแต่ใจ ที่เหลือฉันจัดการ
นี่ครับวงละอ่อนนะครับผม
ณตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเปรี้ยงป้างแต่ว่าความเปรี้ยงป้างคือละอ่อนนี่เป็น
ใช่
Hot Wave Music Award
อ่าเป็นวงที่
อ่าใช่
ใช่
ชนะเลิศนะครับการประกวดดนตรี Hot Wave Music Award ครั้งแรกเลย
แต่วันนั้นที่เธอได้เจอฉัน ต่างเรียนรู้ กัน ผูกพันเข้าใจ
ณตอนนั้นคือวงนักเรียนที่เป็นไอดอลของนักเรียนมัธยมทุกคน
อ่
ใช่
อ่า
า
ใช่
ทุกคนอยากออกเทปแล้วนี่คือหนึ่งหนึ่งแชมป์วงแรกแล้วคือหนึ่งตัวอย่างได้แชมป์
ใช่ แชมป์วงแรกอ่ะ
Hot Wave แล้วก็ได้ออกเทป
อ่า
นี่คือความ
อ่า
เป็นความฝันนะ
มันมีความฝันของ
ใช่
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนว่าผมกับคุณติ๊กเคยผ่านการส่ง demo ไปที่ Hot Wave แล้ว
แน่นอนครับโอ้โหผลเป็นไงครับ
และก็ และก็ยังเงียบอยู่มาทุกวันนี้ครับยังไม่โทรกลับมาเลยครับยังรอโทรศัพท์อยู่ครับว่าได้หรือไม่ได้
ละอ่อนเนี่ยก็คือมาจากวงมัธยมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยละอ่อนเนี่ยจะอยู่ค่ายมิวสิกบัคโดยตอนนั้นกรรมการคือพี่เอกธเนศ
อ่
อ่าครับ
อ่าเขาก็จะดึงวงที่ได้แชมป์อ่ะไปทำก็สมาชิกภายในวงนะครับคนแรกก็คือพี่ตูนนะครับ
า
Bodyslam อธิวราคงมาลัยนะครับร้องนำนะครับคนที่สองนะครับมือกีตาร์นะครับรัตพลพันเชษฐ์ก็พี่เผานะครับคนที่สามนะครับธนดลช้างเสวกนะครับพี่มยมหรือพี่ปิ๊ดนะครับก็เป็น
อ่า พี่เผา
พี่ปิด
พี่ปิด Bodyslam นะครับ
Bodyslam นะครับอ่าส่วนคนอื่นก็จะมีมือคีย์บอร์ดนะครับพงศฤทธิ์อินทศิรินะครับคุณน็อตนะครับแล้วก็มีคุณป๊อปนะครับเป็นมือกีตาร์บัณฑิตมาโมกลนะครับแล้วก็มือกลองอีกคนหนึ่งซึ่งตอนประกวดนะครับชื่อว่าพี่พศแต่สุดท้ายท้ายสุดมาคนที่ออกเทปมันเป็นคุณกิตกรนะครับ
อืม
อ๋อดีเจกิต
กฤษกร
ใช่ภูมิรักษ์
ดีเจกฤษสุด
นี่เอง
ใช่ดีเจกิต
หล่อ
Hot Wave นะครับซึ่งวงละอ่อนก็จะเป็นป๊อป teen idol ด้วยความว่า look การแต่งตัวดนตรี
อืม อยากให้ดูหน้าปกหลังนะปกหลังนี่ดูแบบ pop teen มากเลยนะครับแบบ
อ่า ป๊อปทีนะครับ
แบบ
และเนี่ยเนี่ยสังเกตว่าถ้าใครเคยย้อนดู music เนี่ยจะเป็นจะเป็นแบบว่าจะเอาเป็นภาพเนี้ยคนก็จะมานั่งกอดกอดกัน
อ่า จริงเหรอ
ฟุ้งฟิ้ง
กอดกอดกันแล้วก็ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงตอนนั้นมีเพลงดังที่สุดเพลงได้หรือเปล่า
เฮ้ยผมชอบนะเพลงนี้
โคตรซึ้งอ่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่เรากำลังเริ่มจะจีบผู้หญิง
ชอบไหม อ๋
อ๋
ในโรงเรียนอื่น
อ
อ
เพราะเราเรียนชายล้วน
ซึ่งตอนนั้นเพลงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราหยิบหนังสือเพลงกันมากลางเนอะแล้วก็มาร้อง
ใช่ใช่ใช่ผมเพลงนี้ผมเล่นบ่อยนะ
ใช่
เธอฉันจะรักเธอฉันจะฝากใจ
ก็มาดูชื่อเพลงในอัลบั้มของละอ่อนกันนอกจากเพลงได้หรือเปล่าแล้วก็มีอยู่ทั้งหมดสิบเพลงเหมือนกันก็มีเพลงสมควรเพลงที่สองก็เป็นเพลงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอย่าลืมพูดไปว่าคนแต่งคือพี่บิ๊กเสถียรนะครับพี่บิ๊กเสถียรก็คือที่คนทำรายการเปิดปกเทปอีกคนหนึ่งครับ
อ่
โอ้โ
อ่า
า
ห
ใช่อ่าต่อไปเพลงที่สามคือเฮ้อคืนนี้นะครับเพลงที่สี่นะครับนานาน้องๆให้เธอรู้หน้าบีนะครับปิดตาให้ทายแล้วก็เพลง
อืม
Hey You เพื่อนที่เข้าใจแล้วก็ Nothing แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นได้หรือเปล่าเวอร์ชั่นถามอีกทีเออ
นะ
อ๋อมีถามอีกทีด้วย
ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยว
เป็นความกวนแบบเก้าสิบ
ส่วนหน้าปกก็จะเป็นแบบป๊อปๆเนอะมันก็จะมีความเป็น musician หน่อยก็คือแต่ละคนจะเล่นตำแหน่งอะไรเขาก็จะถ่ายรูปกับเครื่องดนตรีอันนั้นมานะครับแล้วก็มีเรื่องของเครื่องดนตรีด้วยคุณ
อืม
เออเนี่ยเครื่องดนตรีเนี่ยผมอยากจะให้ดูก็คือผมชอบในเครดิตอันนี้ครับการใช้เครื่องดนตรีของแต่ละคนอย่างพี่เผาเนี่ยเขาจะมีแบบ
เจ
Fender รุ่นนั้นรุ่นนี้มี amp ตัวนั้นตัวนี้คุณป๊อปเนี่ยจะมีคืออุปกรณ์บอกทุกอย่างเลยนะคุณน็อต
อ๋อ
ยี่ห้อไหนรุ่นไหนเนี่ยนะครับดู
เนี่ยผมด้วย
คือบอกรายละเอียดเลยใช่ไหม
นะครับเห็นไหม ตรงนี้แหละผมมันเป็นเสน่ห์ของปกเทป
อ๋
อ่
<coughs> ที่เราจะบันทึก
อ
า
อะไรลงไปในปกเทป
ดีดีดี
ความผูกพันเหมือนกันนะว่าแบบเออมันให้เครดิตแม้กระทั่งเครื่องดนตรีอ่ะมาดูตรง Special Thanks นะครับขอบคุณแน่ๆก็ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวมีพี่เอกธเนศครับมีหนุ่ยชนินแล้วก็จะมีพี่การพี่ชายคุณสุพจน์มีคำพี่เก๋จีโร่ที่ให้ยืมกีตาร์พี่ตุ้มพี่เหนือวงพี่บิ๊กพี่มูเนาะพี่แววอ่ะอันนี้ก็เขาน่าจะเป็นทีมงานใน Music Bug นะครับอ่ามีร้านเบ้เงียบเสงนะครับให้ยืมเครื่องดนตรีอย่างที่บอก
อันนี้ผมก็ชอบ
เบ้เงียบเสง
มีการยืมเครื่องดนตรีผ่านร้านด้วยนะครับ
ชมรมดนตรีสากลโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับก็ยังให้ยืมเครื่องดนตรีอีกขอบคุณนี่ด้วยครับพี่บอยพี่ดุลครับ
อ๋อ
อืม
ไฟเดย์ป่ะฮะมิว
ไฟ
ใช่น่าจะ
สิกบาร์
เดย์
Friday เพราะว่า Music Bug ตอนนั้น Friday and in Love ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบเป็นรุ่นพี่เนอะ
อืม
อ่า
เป็นพี่ๆที่เขาทำนะ
มีฉันและเธอ ก็คงเพียงพอต่อใจ
จริงๆแล้วพี่บอยพี่ดุลเนี่ยก็เป็นหลักสำคัญอันนึงนะทำให้พี่เผากับพี่พี่ตูนเนี่ยไปอีกก้าวหนึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสำหรับเสียงพิเศษที่ทำให้คืนนี้ผ่านไปช้าจัง Hot Wave Music Award นะสำหรับก้าวแรกของงานดนตรีพวกผม เฮ้ยแต่เพิ่งรู้นะครับเห็นเครดิตในการแต่งเพลงส่วนใหญ่นะครับเป็นละอ่อนทำนะครับ
อ่าถือว่าทำงานกันเองนะตอนนั้นถ้าเป็นเด็กมัธยมนี่ได้ทำงานกันเองนี่มันสุดยอดเลยนะ
อื ม อยู่แค่สามเพลงที่ไม่ได้แต่งเพลงที่ไม่ได้แต่งก็คือมีอ่าได้หรือเปล่านะ
นะที่บอกไปแล้วเนาะ
พี่บิ๊กใช่พี่บิ๊ก
พี่บิ๊กแตก
เธอฉันจะรัก
แล้วก็มีเพลงสมควร
ไม่ต้องกลัวเสียตังค์เธอฟังฉันเอาไว้
และเพลงปิดตาให้ทายนะครับเนื้อร้องโดย
อ่า เฮ้ยผมชอบชื่อเพลงนี้
เนื้อร้องโดยใครรู้ไหมครับคุณเหนือวงครับ
นั่นไงว่าแล้วตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว
อื ม
ได้ยินไหม ทายสิใครมา
คือพี่พี่เหนือนี่เป็นคนที่ชอบเขียนชื่อเพลงที่ไม่ธรรมดา
ครับ
เป็นหนึ่งในทีมเขียนเพลงของทีมแมงโก้คือถ้าใครที่ฟังเพลง
อืม
Bodyslam มาเนี่ยเพลงแบบเกือบทั้งหมดหรือว่า
ครับ
Big Ass เองเนี่ยก็จะเป็นทีมแมงโก้เนี่ยแหละ ก็จะมีทั้งพี่กบ Big Ass แล้วก็หลายๆคนอยู่ในทีมนี้ด้วยถ้าใน
ซึ่งซึ่ง
Big Ass เนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเพลงก่อนตาย
โอ้เพลง
คือแบบว่าสุดยอดเลยแหละ เพลง
เขามีอากาศ Bodyslam
ใน รักไอ้คำที่ว่า
ยามลามนูน
โอ้โห
ยามละมนู
แม้ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป
แล้วก็ไอ้สองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์วงพีค
อ่า เห็นไหมแบบ
พีค
ดู
รักเธอก็รักด้วยตัวทั้งตัว
อยู่
แล้วก็อันนี้ผมชอบมากเพลงเปลืองวงเกิร์ล
เพลงเปลืองหูเพลงนี้เพราะ
วงโก
เก็บปากเธอเอาไว้ ไม่อยากให้ต้อง
อุ้ยแต่เพลงเขาดีเลยนะที่เขาแต่งอ่ะ
ใช่เพลงที่แบบ และนี่คืออัลบั้มหนึ่งของละอ่อนนะครับถ้าใครได้ติดตามจริงๆแล้ววงละอ่อนมีอัลบั้มสองใช่ไหมคุณเจ
ใช่มีอีกอัลบั้มหนึ่งต่อมาเป็นชื่ออัลบั้มเทพนิยายนายสนอเป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ มัน ซึ่งอันนั้นมันก็เพราะเยอะนะมันจะมีเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากคือเพลงหลอก
อืม อ๋อ ชอบชอบ
อ่าแล้ว
หลอกให้รักหลอกให้หลง เธอ
นี้หรอก
ก็อีกเพลงหนึ่งที่ดังมากดังจริงๆเลยก็คือเพลงนิดนึงพอซึ่งวง Friday เอามาร้องใหม่เป็นเพลงเก่าของพี่แจ้
อืม อ่าใช่
อ่าเข้ามาอยู่ในนั้น
อืม
อยากแสดงให้เธอ รู้ซึ้งถึงความ
ก็คือเป็นอัลบั้มที่สองของวงละอ่อนแต่อัลบั้มนั้นจะไม่มีสองสมาชิกในวงละก็คือพี่ตูนและพี่เผาพอดีผมได้ไม่ได้แอบถามพี่เผามาพี่เผาแกก็บอกเองว่าเออช่วงนั้นอยากจะทำเพลงอีกสักแนวหนึ่งอยากทำเพลง
อ่า อืม
อืม
กันเองแล้วนักร้องอ่ะคนที่มาร้องแทนพี่ตูนนะครับคือคุณปั้นแบทเชอร์ส่วนพี่ตูนกับพี่เผาก็เหมือนตอนนั้นเป็นช่วงทำเพลงทำ demo ช่วงค้นหาตัวเองบังเอิญบังเอิญที่พี่ชายผมเรียนอยู่คณะเดียวกันแล้วบ้านผมบังเอิญมีห้องที่มันว่างอยู่เขาก็ไปทำห้องซ้อมผมก็ไปเจอพี่ตูนไปร้องเพลงตอนนั้นคุณติ๊กก็ไปเราก็แบบเผื่อได้อันนี้ส่งเผื่อได้เล่นกับเขาบ้างอะไรเงี้ยในนั้นก็มีคนดังบางคนที่แบบตอนหลังก็เป็นศิลปินด้วยอย่างเช่นพี่บิ๊กพาราดอก
อ่า อืมอ่า ซ้อมที่บ้านเออ <laughs> มามือ
อ่า
อืม
กีตาร์นะ
ซึ่งจะบอกว่าตอนนั้นน่ะมันจะมีอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มเป็นอัลบั้มประกอบละครเวทีซึ่งอันเนี้ยบังเอิญว่าพี่ชายผมเขาคือโปรดิวเซอร์แหละ
อืม อ๋อของอัลบั้ม
อ๋อ
ใช่
นี้
อัลบั้มนี้
อัลบั้มนี้ก็
พี่กรณ์
ซึ่งผมเห็นพวกนักสะสมเขาเอาอัลบั้มนี้มาสะสมกันอยู่นะครับ
ใช่ใช่ครับคือเห็นอัลบั้มเนี้ยเมื่อประมาณปีก่อนมีคนเอามาลงไว้ในกลุ่มคนสะสมนะครับ
โอ้ยผมมีนะเนี่ย
กลายเป็น กลายเป็นของล้ำค่าซึ่งตอนเรามีแต่ผมทำหายไปแล้ว
เอาเหรอ
ซึ่งอันเนี้ยที่ผมหาไว้ได้ผมไปขอพี่กรณ์นี่แหละซึ่งพี่กรณ์เขาซีลไว้เขาไม่ให้
พี่กรณ์ยังไม่ให้เลย
ไม่ให้เขาโทรหาเพื่อนให้ผมก็ไปรับมาเนี่ยขับรถไปหาเขาเขาบอกเออน้องแมนช่วยเก็บดีๆนะครับอันนี้เอาว่าประวัติศาสตร์ของพวกผมนะครับเพราะว่าในอัลบั้มเนี้ยมันมีรายชื่อหนึ่งเพลงครับชื่อเพลงว่าเออ
อ่า เออ ประวัติศาสตร์ สิ่งเดียวว่า
สิ่งเดียวใช่ครับคุณติ๊กจำได้
เออผมจำได้ผมร้องได้เพลงเนี้ย
จริงๆใครร้องเพลงนี้จริงๆใครร้อง
พี่ตูนครับอธิวราคงมาลัยใช่ซึ่งตอน
พี่ตูน
สุดยอด
อัดเนี่ย เราก็ไปนั่งอยู่เงียบๆไปนั่งลุ้นฟังพี่ตูนร้องกันน่ะมันเป็นจุดหนึ่งทำให้เราอะรู้จักพี่ตูนนะกลายเป็นว่าเฮ้ยเรารู้จักซุปเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กมันเป็นจุดความภูมิใจเราลึกๆนะ
อ่า อ่า
ซึ่งอัลบั้มเนี้ยพี่ตูนร้องซึ่งเพราะมากใช่ไหมคุณติ๊กคุณติ๊กร้องได้ไหมจำเนื้อได้ไหม
พอมากพอมาก สิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากให้เธอคือรักที่มันเก็บไว
เฮ้ย
เฮ้ย
้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
เฮ้ยเดี๋ยวลองเปิดเปิดเปิด
อ่ะกูเปิดแล้วกูเปิดกูเปิดแล้วเนี่ยอ่ะ อันนี้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
นี่ไง
เปิดปกอันนี้ก่อน Purify นี่จะบอกว่าเป็น
กระดาษ
กระดาษซีล็อกอ่ะ
อันนี้แล้วก็นี่นี่ผมจะให้ดูนี่เขาจะมีด้านด้าน
กระดาษซีล็อกดีมากดีมากเขาเก็บมาดีมาก
A เป็น X ด้าน B เป็น Y
อ๋
เออ
เออแต่เพลงก็เหมือนกันนะ
อ
ซึ่งผมพยายามตามหาว่าคนในร้องเพลงแบบคนอื่นๆจะเป็นคนอยู่ในวงการไหม
อ่า ครับผม
ปรากฏว่าไปอยู่ในวงการกฎหมายทั้งส่วนใหญ่
<laughs> เพราะว่าละครเวทีเป็นละครของนิตินะนิติจุฬา
นิตินิติศาสตร์ใช่ พี่ตูนพี่เผาตอนนั้นคงอยู่มิวสิกบัคแล้วเขาก็ไปรู้จักกับพี่บอยพี่ดุลใช่แล้วก็พี่บอยพี่ดุลเนี่ยทำเป็นเพื่อนมรังสิตที่เดียวกับพี่ป้อมและพี่ปืน
นะ โปรดิวเซอร์ผม
ใช่ครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ของคุณติ๊กนะครับเป็นพี่น้องกัน
อ่า ครับผม
อ่าแล้วเสร็จแล้วพี่เผาคอมเสีย
อืม
พี่บอยก็เลยแนะนำว่าให้ยกคอมไปซ่อมบ้านพี่ปืนพี่ปืนพี่ป้อมก็เลยรู้จักพี่เผาแล้วก็เลยทำดนตรีกันช่วงนั้นพี่ตูนจะเป็นสายแบบ
อ่า
hardcore นิดๆ
Nu Metal
new
hardcore nu
New Nu
metal
metal
Metal สมัยนั้นจะ
new metal อ่าเขาจะ
nu metal
ล็อกลึกๆแล้วจนสุดท้ายแกมาสายเนี่ยส่วนพี่เผาแกเริ่มเป็น
อืม
Britpop เขาก็ไปประกวดดนตรีกันคือตอนที่พี่ตูนเขาไปยื่นใบสมัครครับเขาไม่มีชื่อวงแล้วก็เหลือบเห็นป้ายชื่อเครื่องสำอางชูอูเอมุระซึ่งวันนั้นผมกับคุณติ๊กก็ไปดูซึ่งโอ้โหเล่นโหดมากได้ที่หนึ่ง
อ่า
ที่สองใคร
วงที่แบบได้รางวัลด้วยที่สองก็ในวงอ่ะมีพี่ยอดกับพี่ชัดอยู่
โอ
ฮะ
ด้วย
้ยชมรมดนตรีหอการค้า
จริงปะเนี่ย
ใช่
อย่างเนี้ย
หมายความว่าอันดับสองนี่คือตอนเป็นพี่ยอดกับพี่ชัด
ใช่ครับ
ที่ที่เป็นสมาชิกปัจจุบันของ
อ่า
Bodyslam
ถูกต้องครับ
เอ
เออ
เนี่
๊ะ
ย
วันนั่งนั่งดูแต่ละวงโอ้โหแต่ละคนมันชีวิตนี้เราคงไม่มีวันที่จะได้ออกเทปออกอะไรกับเขา
โอ้ เนี่ย
เออมันเป็นช่วงหนึ่งที่เขาประกวดกันแล้วเล่นแบบ
แล้ว
Dream Theater เล่นอะไรพวกเนี้ย
โอ้ยโหดมาก
ใช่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 ผม
เรากลายเป็นคนพิการไปเลยอะเวลาเล่นดนตรี
กลายเป็นว่าช่วงนั้นพี่ตูนก็จะเป็นแบบแนวนี้แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาออก Bodyslam ก็มาคุยกับพี่เผาว่าเหมือนมาเจอกันตรงกลางจนกลายเป็น Bodyslam เลยอัลบั้มแรก
อัลบั้มแรก
เป็น modern rock ใช่กลมกล่อม
กลมกล่อม แล้วก็สื่อสารกับผู้ฟังได้หมู่มากด้วย
ซึ่งตอนนั้นนะพี่ตูนแกไปหลายที่นะคือเหมือนแกค้นหาตัวเองอะมีไปแรปด้วยนะ
เขาไปเล่นที่ธรรมศาสตร์ฝั่งรังสิตเออแล้วผมก็พาเพื่อนไปดูคุณนุ้ยสุจิรา
อ่า
โอ้โหวันนี้ต้องมีดีกรีต้องมีดีกรี
เออเพื่อนสวยยังเลย ทำไมไม่มีเพื่อนสวยๆแบบนี้บ้าง
กลัวไง
เออ
ในตอนมอบูเนี่ย
จำได้เลยมีเพลงของมีคม
อืม
ของ Big Ass มีผู้ชายคนนึงใส่เสื้อเชียร์มหาลัยมาเลยเสื้อสีส้มใส่หมวกดำออกมาแรปคนกรี๊ดกันมากแล้วแบบเราก็ยืนอยู่จำได้ว่าแบบคือแกร้องมันมากเป็นท่อนแรปของของ
อ่ะ
อืม
มีคม ไม่นานต่อมาเขากลายเป็นนักร้อง Bodyslam
อ่า
เออ
พี่ตูนแกก็เหมือนเดินทางนะกว่าจะมาเป็นบอดี้สแลม
ใช่โหก่อนที่จะเป็น Bodyslam นี่แบบว่าก็หลายอย่างนะ
ไม่ยอมแพ้
อ่า
กับเส้นทาง
อืม
มันมีช่วงที่แบบว่าได้ออกอัลบั้มตามที่ฝันเอาไว้ตอนเป็นเด็กมัธยม
แก อ่าแต่มันก็ไม่ใช่ทางที่
เออแต่ไม่ใช่ทางที่แบบว่ารู้สึกลึกๆในใจว่ามันไม่น่าจะใช่ก็ไปค้นหาตัวเองต้องไปบ่มต้องไปรอต้องแล้วก็ไปไปทำอะไรต่างๆระหว่าง
อืม
ซึ่งซึ่งรอยต่อเนี่ยบางคนไม่รู้เนอะนึกว่ามันง่ายนะ
ทางเยอะแยะมากเลย อืม
คือแกก็เลือกปฏิเสธอะไรบางอย่าง
ปฏิเสธเนี่ยก็ไปเจอสิ่งที่ลำบากด้วยนะ
ใช่
เออ
แต่ก็ยังเชื่อที่ว่าจะต้องทำมันต่อไป
เออ
ไปทำแบบสิ่งที่ว่าพ่อแม่สบายใจจากสจ๊วตอ่ะแล้วออกมาเพื่อจะทำเพลงซึ่งมันเป็นการเดิมพันสูง
อืม ใช่ใช่ต่อสู้กันเรื่อยๆนะครับก็
ใช่
ใช่
ใครที่กำลังต่อสู้อยู่นะฮะสู้ๆนะครับกว่าจะมาเป็นพี่ตูน Bodyslam อย่างที่พวกเรารู้ในวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่าย
สุดท้ายก็มาออกเป็น Bodyslam อัลบั้มก็ชื่อ Bodyslam ชื่ออัลบั้มเนี่ยก็คือบทสรุปเลยแหละ
ทุ่มสุดตัว
สุดตัวเออ
เออคำแปลก็คือทุ่มสุดตัว
ใช่ก็คือท่ามวยปั้มบอดี้สแลมคือทุ่ม
อ่า ถ้ามวยตั้มใช่
นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ
ใช่
ซึ่งทุกวันนี้แกก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่
คอนเซ็ปต์แกยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ตอนนี้ไปดูตลาดใจได้แกก็เอาไปร้องทุกวันอัลบั้ม
ทุกวัน
Bodyslam ก็ในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเริ่มประวัติศาสตร์ของ Bodyslam ละตกลงว่า Bodyslam นี่ตอนนี้มีเทปทุกครบทุกม้วนไหมครับเพราะหลังๆมันจะเป็นเรื่องของซีดีหรืออะไรเงี้ย
ณตอนนี้ก็คือที่ล่าสุดที่เขาออกมาเลยตอนนี้ก็เป็นอัลบั้มนี้นะวิชาตัวเบาคือย้อน
อ๋ออันใหม่สุดเลยนี่
ย้อนอันใหม่สุดก่อนเออทางทาง
อ๋อ
จี เอ็ม เขาทำนะครับแล้วก็ประมาณสักสามอาทิตย์ก่อนเริ่มเปิด
อืม
pre-order ก็เป็นคลามกับดัมมชาติ
ผมไม่แน่ใจนะบอกว่าราคาของ Bodyslam ชุด Save My Life ป่ะ
อ่าใช่
ติดหมื่น
ใช่มันเป็นกระแสได้ด้วย
เพื่อนผมอะ
จริงเหรอ
โพสต์มาบอกแล้วบอกว่าผมทำไมมันแพงขนาดนั้น
มึน ผมก็จะสรุปง่ายๆว่าเพราะว่าคุณภาพความอยากได้แฟนให้ค่ากับมวลนี้เท่าไหร่
อืม
ใครชอบก็ตามกันไปเป็นเรื่องของรักใครชอบใครเสพผลงานกันนะครับคุณติ๊ก
เออ
สำหรับเปิดปกเทป อี พี นี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วก็ดีใจมากเลยที่เอาอัลบั้มนี้มาหามาได้
โหสุดยอดเลยคิดถึง
สุดยอด
เออ
สมัยแบบว่าเป็นเด็กวัดสุทธินะแล้วก็ไปดูพี่ๆเขาเล่นดนตรีกัน
อืม เออ ใช่มาก
เห็นไหมว่าเทปนี้แค่ม้วนนี้ม้วนเดียวแตกออกมาได้โอ้โหเรื่องราว
แตกได้เพียบเลยใช่
อืม เพื่อนอยากจะให้เรามาเปิดปกเทปอัลบั้มไหนกันอีกก็สามารถคอมเมนต์
เดี๋ยวเราจะมาแตกกันนะครับ
โอ้ยว่าแตกปกเทปใช่ไหมครับ
ใช่ครับแตกปกเทปครับผม
อ่าก็ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ใช่
ใช่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจ Cassette Shop อย่าลืมกด Follow และกด Subscribe ของ YouTube ด้วย
ใช่แล
ครับผม้สำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่มี
ว
insight แบบเรา
อ่า
ส่งข้อมูลมานะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราได้จัดทำเหมือนเป็นเปิดปกเทป Special Thanks
อื
Special Thanks
อ่าก็
มเป็นแบบว่าเก็บตกนะของแบบว่าแต่ละ
เก็บตกครับ
อี พี กันไปด้วย
ใช่อาจจะมั่วบ้างเราก็จะแก้ไขให้ถูกต้อง
<laughs>
ก็ติดตามกันได้แล้วก็ส่งข้อมูลมาเยอะๆเราเราต้องการข้อมูลนั้นมากที่ถูกต้องที่สุดนะครับผม
อ่า ใช่แล้วครับมาแชร์กันนะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับติดตามได้นะครับใน อีพี
เย
หน้า
้สิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากให้เธอ
เออ เย้
ที่เหลือไว้ฟังต่อเองนะฮะ
นะครับ
สิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากให้เธอ คือรักที่มันเก็บไว้ ข้างใน เป็นเธอที่ฉันจะฝากหัวใจ ที่พร้อมจะมอบรักไว้ ครั้งสุดท้ายสิ่งเดียวที่ฉันนั้นอยากให้เธอ คือรัก